ต่างๆ นานาเนี่ยโอ้
ไม่ผิดทาง
มันชัดเลยอะเนาะ
ผมไม่รู้หรอกนะ
ด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์เชื่อทุกเทคโนโลยีในการทดสอบ
ฮัลโหล
การทดสอบเนี่ย
ฮัลโหล
มันเปรียบเทียบได้ระหว่างพระใหม่กับพระเก่า
ว่าไงเห็นโทรมา
ครับ
เนาะ
ครับ
แล้วก็เมื่อเราเห็นเนี่ยความแตกต่างขึ้นมาเนี่ยแล้ว
อ๋ออยู่ในครัว
นี่ผมเอาเอาองค์ครูมาให้ดูด้วยพวกองค์ครู
ก็ ที่เราไม่แน่ใจ
ครับ
พอได้มีการพิสูจน์
โอเคโอเค
องค์เสียดมเงี้ย
ดู เห็นอ้าวเห็นต่อยโทรมา
พวกองค์เสียดม
ครับ
องค์เสียดมเนี่ย
ต่อยมันเข้า
ครับ
สาม
ห้องน้ำ
มาให้ดู
เล่มเองอ่ะ
เนี่ยองค์เสียดมมาให้ดูให้ดู
ต่อยมันเข้าห้องน้ำ
อันนี้นี่นี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าองค์เสียดมหน่อย อันนี้ของของของเท่าแก่เล่มหนึ่งแล้วของอาจารย์จะรอของ
ของผมรอ ผมต้องหกเล่มอ่ะ
เหรอเหรอเอา
ที่จริงท่านสั่งอะไรอยู่ที่ผมสามเล่ม
ไม่เป็นไรอาจารย์เก็บไว้หมดอะผมเดี๋ยวดูขอ
ครับไม่เป็นไร
อย่างอย่าง
ดูองค์เสียดมหน่อยครับเนี่ย
อย่างเนี้ยที่ผมจะเวลาเวลาใครมาตรวจพระผมจะพูดว่าอย่างเงี้ยก็จะเขียนว่า นี่น่าจะน่าจะพระหนังสือในปราคุณเทพเขียนนะเนี่ยเนี่ย
องค์หนึ่งสองร้อยห้าสิบล้านนะ
ผมไปโชว์ให้แกแกนั่งยิ้มเหมือนกัน
ห้าองค์ฮะ
เนี่ย พระสมเด็จวัดระฆัง
องค์ละห้า
องค์ละ
ห้าองค์สองร้อยสิบล้าน นี่นี่ลุงพุทธจะเขียนไว้ลุงพุทธนะฮะ
อาจารย์ครับ วันหลังมีคนเขียนมากกว่าผม มันเพื่อที่จะกระตุ้นยอดคนอ่าน มันเอาห้าองค์ห้าร้อยล้าน
นี่องค์เสียดม
ตอนนี้
มันใช้องค์เดียวคือมันเข้าใจตั้งชื่อ
ผมเอามาด้วยอะ
เนี่ยนี่ลุงพุทธนะฮะ
อ๋อแล้ว
แล้วก็นี่ขุนศรี
ผมเอาองค์เสียดมมาด้วย
นี่ครูเอื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูสิ
แล้วนี่น้ำหมาก
อืม
แล้วนี่เสียนำ
อืม
ห้าองค์ตกแล้วองค์ละเท่าไหร่
ห้าสิบล้าน
ห้าสิบล้านหัวไวดีจังเลย เนี่ย ตกแล้วหัวละองค์ละห้าสิบล้านนะฮะ แล้วทีนี้เนี่ยลุงพุทธก็คือคือพวกนี้เป็นพระต้นแบบของเขาลุงพุทธก็ดี ขุนศรีก็ดีครูเอื้อดีน้ำหมากก็ดีเสียหนำก็คือต้นแบบของเขานะฮะอันนี้เรามาดูเมื่อกี้อยากดูขององค์เสียดมใช่ไหมฮะองค์เสียดมเนี่ยขุนเรามีขุนศรีเรามีขุนศรีด้วย แล้วเสียดม อันนี้เสียดมองค์ใหญ่หน่อยเนี่ยเสียดมแล้วก็ลงเล่มนี้ด้วยก็เสียดมองค์เดียวกันนี่ฮะเสียดมนะฮะเนี่ยเสียดมนะครับเนี่ยเสียดมนี่คือต้นแบบ
เออองค์นี้สวย
เอาขึ้นเอาขึ้น
แล้วก็องค์อธิบดี
ขึ้นนิดหนึ่ง
องค์อธิบดีจะมีปกทหารของเขา
งั้นพรุ่งนี้ไปกินข้าวสายครับงาน
อ่ะโอเคโอเค
นี่เวลานั้นคุณ TraiThep เคยเห็นแล้วเนี่ยนี่นี่อธิบดี
นี่นี่พอละ พอละ พอละ
พวกนี้เป็นร้อยล้านกันเลยฮะร้อยล้านพวกนี้อธิบดี
นี่อาจารย์นี่
เนี่ยนี่เสียดม
เสียดมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยขึ้นมาว่านี่พอเห็นปั๊บผมรู้เลยเสียดม
ดูดู ดูอาสนะนะเนี่ยขึ้นมาอย่างนี้
นี่นี่
แล้วก็วกลง
นี่นี่ของเสียนิวัฒน์
คือผ้าทิพย์ฮะผ้าทิพย์ของเสียดมเนี่ยเขาจะเชิดขึ้นไป
เอ้ยไม่ให้ ของ
นี่ไงเนี่ย
หน้าแข้งแล้วแล้วก็ตวัดลงแล้ว
เสรีวัฒน์ต้องมีหน้ามี
นี่
นี่เห็นไหม
ตา
โค้งลง
ตาอ๋อนี่ไม่ใช่ องค์นี้
นะ
เนี่ยองค์นี้องค์เสียดม
อ่าใช่อ่า
นั่นแหละอาจารย์เห็นปุ๊บรู้เลยเห็นไหมเนี่ย
อ่าเห็นแล้วรู้เลย แล้วก็สังเกตนะเสียดมตรงนี้ต้องเว้านะครับ ตรงเนี้ย
ต้องเว้าใช่
เว้านิดหนึ่ง
ใช่ไหมฮะองค์นี้องค์เสียดม
แล้วแล้วให้ดีองให้ดีจริงๆถ้าเสียดม ตรงนี้ตำหนิจะเพี้ยนนิดหนึ่งตรงเนี้ยฐานที่หนึ่งเนี่ย บนนี้จะเป็นสันคม แล้วมีร่องใต้สันลองเนี่ยลองดูนะฮะ
อืม อืมอืมอืมแต่เนี่ยเนี่ยนี่เนื้อเนื้อมันจะไม่มีสันนะ
ขอโทษนะครับเดี๋ยว
เนี่ยเป็นเนื้อปูนเปลือกหอย
แล้วขุดบ่อหอยแล้วก็ไปเข้าไป
อาจารย์ขยับลงนี่เล็กอีกนิดนึง
ย่อขนาดให้ลง
เออเล็กอีกนิดนึง อีกนิดนึง เล็กลง นี่ไงจะเห็นทั้งองค์อย่างพอละพอละ
เนี่ยฮะเราจะเห็นขอโทษนะเราจะเห็นว่าเป็นเป็นเป็นคมที่เรามีมีมีร่องใต้สันของนี่ร่องสันนี่คือต้นแบบเขาตรงนี้ฮะตรงเนี้ยเป็นสันแล้วก็มีมีร่อง
อ่า ใช่ใช่ ล่องใต้สัน
พอดีจังหวะที่เขาการออกมาเนี่ยเขากดกดกดแล้วมันจะสึกเข้าไป
ก็อย่างนี้อาจารย์ไอ้นี่คือมันเป็นเนื้อที่แก่ปูน
ฮะ
อันนี้จะแก่ปูนเปลือกหอย
ใช่
มันแข็งกว่าใช่ไหมฮะ
นี่ นี่ นี่ก็คือแก่ปูนบวกหอยแหละครับ แต่ว่าอันเนี้ยเขาเขาเรียกว่าไปแก่เรื่องน้ำมันขึ้นแก่น้ำมันแก่น้ำมันขึ้นน้ำมันแล้วมันทำให้หนึก
อ่า เอาเรื่องน้ำมันเออ แต่ตรงเนี้ย
ให้หนึกแล้วหนึกหนึกนุ่มไป
ตรงเนี้ยจะเหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ยเนี่ย
อ่าเหมือนเลยฮะ เหมือนนะเหมือนเข่าเข่าเขาก็ไม่ใหญ่
แล้วตรงนี้ก็เหมือนเนี่ย
ก็กลมๆเล็ก ๆ แล้วแล้วแล้วลักษณะของพระวงพระกรนะฮะวงพระกรเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหม
ครับครับ
มันคล้ายๆต้อๆอะสี่เหลี่ยม แล้วจะมีเส้นสังกตินี่ฮะเนี่ยเส้นสังกตินะตรงนี้เว้านิดนึงแล้วผลผลผลสุกอมตูมใหญ่
ครับ ผลมะตูม
ผลมะตูมตูมใหญ่แล้วก็เนี่ยเส้นหวายผ่าซีกจะเป็นหวายผ่าซีกแบบครึ่งครับเส้นใหญ่ แล้วดูดูลุงท่านเนี่ยเนี่ยผิวแคลไซต์
ครับครับ
แคลไซต์มันวาวเลยเนี่ย
ขึ้น
สวยมากองค์นี้สวยฮะ
นั่นนี่องค์เสียดมอ่ะดูข้างหลังนะดูข้างหลัง
นี่นี่สวยมากองค์นี้สวยมาก
ตรงนี้ให้กี่ล้านนะ
ถ้าอยู่มือเซียนเนี่ยไม่ดูหลังหลังเขาเรียกหลังสังขยา จะหลังรูเข็มแบบนี้รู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 นี่ก็เรียกหลังสังขยาเหมือนเนื้อหน้าสังขยาเห็นไหมสังขยาเป็นอย่างเงี้ยอ่าหน้าเรียกหลังสังขยา
เสียดมอ่ะ
เสียดมนี่ไง
เอา
เนี่ยพิมพ์เจดม
สี่เก้าล้านพอในหนังสือห้าสิบ
เสียดม
แล้วที่เขาปั่นกันตอนนั้นน่ะ คุณไตรเทพจะรู้ดี
คุณไตรเทพไปปล่อยห้าแล้วคนละครึ่ง
เนี่ย เห็นไหมหนังสือเนี่ยองค์นี้คือพิมพ์เจ๊แจ๋วสองร้อยล้าน
โอ้โห
ตัดไม่
พิมพ์เจดีฮะ พิมพ์เจดี
ตัดเรียบ ตัดเรียบ
เนี่ยที่เขาปั่นกันสองร้อยล้าน ก่อนใครเลยนะ ก่อนใคร แพงกว่าพิมพ์ใหญ่อีก
นี่นี่ไงทุกองค์
เขาใช้เงินทิปซื้อครับ
ของผมก็ใกล้เคียงนะสิฮะ
เอ๊ะ ต้องต้องแหย่หยอดดูที่หยอดดูก่อน
ของผมอะ อันนี้วัดระฆังใช่ไหมเมื่อกี้อาจารย์ดูเนี่ย
อย่างอย่าง อย่าง อย่างแต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้
ท่านมีบารมีตั้งได้งั้นแหละ
อันนี้วัดระฆังใช่ไหม
ยิ่งยิ่งท่านสิริทัศน์จะแขวนใครไปไหนใครก็ อืมไม่ไม่ไม่แขวนพระเป็นพระพระถูกไม่เป็นแน่
ไม่มีแขน
อย่างเนี้ยใครใครก็เห็นว่ามันไม่มีของเก๊ไม่มีของเก๊ไม่มีของถูกอย่างสองท่านเนี่ยเขา
พระถูกไม่เป็น
ด็อกด็อกด็อกเตอร์ครับวันนี้แฟนองค์นิวัฒน์มาปะครับ
รู้จักอะไม่ใช่ของถูก ท่านด็อกเตอร์ทั้งสองเนี่ย
ผมแขวนวัดบวร
อ๋
ขายเหมือนกัน
องค์
อ
นี่เจ้าตำรับ
เดิมนั่นแหละ
นี่ผมวางแท้ครับ วางแท้ครับ
นี่ไงนี่ไงเนี่ย นี่คุณอาจารย์ดูองค์เสียดมเนี่ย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 
อันนี้ระฆังเลยอันนี้
ครับ เห็นไหมดูฟองเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
นี่เท่าเดิม เนี่ยมาเห็นน้ำยางี้พอเห็นปั๊บเนี่ย แล้วเวลาพระที่ว่าใครเวลามีเยอะๆใช่ไหมฮะเอามาเยอะๆเนี่ยถ้าให้ผมไปดูปั๊บเนี่ยผมเห็นเนื้อเหมือนกันเนี่ยผมเห็นเลยมวลสารเนื้อเหมือนกันปั๊บผมมาลององค์เดียวผมเห็นแท้อยู่แล้ว ผมรู้แต่ว่าต้องการให้เห็นด้วยตา
ไม่เท่า
แท้องค์นี้องค์เดียวก็แท้ทั้งหมดนั่นแหละ
เท่าแก่ดูนี่นี่นี่เนี่ยห้าสิบล้านนะองค์เนี้ยเนี่ย
อันนี้เป็นกระจายเลยอ่ะ
เห็นไหมดูดิ
วันนี้มาเปิดประเด็นทำให้มั่นใจขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มั่นใจขึ้นเยอะ
ใช่ครับแม่
ไอ้น้ำไอ้น้ำยานี่ทำไมทำไมมันทำกริยากับพระยังไงครับเนี่ยถ้าเป็นของใหม่นี่
คือคือถามดีครับ คือความหมายความหมายเนี่ยอ่าที่บาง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 ที่ก็มีขมิ้นกับปูน
ต้องใจเทพดูสินะนะ
ครับ
เห็นไหมฮะมีน้ำปูนน้ำขมิ้น
องค์เสียดมตรงนี้
ผมผมดูตรงนี้ครับ
มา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 หยอดเพื่อให้เกิดน้ำปูนเป็นขมิ้นกับปูน
ดูเนี่ยมันไม่ซึมแล้วมันมันผ่านเลยครับ
แต่อันนี้เราก็ต้องทราบน้ำยาเนี่ยเป็นกรด
เนี่ยด
เราก็ต้องทราบว่าคุณสมบัติของพระสมเด็จเป็นด่าง
ู ไอ้ฝุ่นฝุ่นน่ะมีเยอะเลยฝุ่นที่มันกัดลงไป
ด่างกับกรดทำปฏิกิริยา
ครับ
มีเพชรตรงไหนมีเพชร
กายภาพ กรดเมื่อเจอด่าง และทีนี้ต่อมาแล้วฟองที่ขึ้นนี่นะครับอ่าผมต้องบอกก่อนผมเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ ปูนที่สร้างมาเนี่ยคือปูนเปลือกหอยแครงเนี่ยแหละหนักที่สุด แล้วมีเปลือกหอยมุกออกขาวๆเปลือกหอยเนี่ยพอมาบดมาบดมามาบดมาบดแล้วให้ให้เป็นผงก็เรียกว่าปูนขาว พอปูนปูนขาวก่อตัวก็เป็นหินปูน
ฮัลโหล
หินปูนเนี่ยประกอบด้วย 2 ตัว CaO บวก CO2
ชัวร์เลยนะเนอะเนี่ยพูด
ฮัลโหล
CaO แคลเซียมออกไซด์
ถึงเสียดมเนี่ยโชว์ที
อะไรนะ
บวกคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตเป็น
เดียวเนี่ย
อ๋ออ๋อพัสดุเขาที่หน้าร้านเลยหน้าร้านหน้าร้าน
CaCO3 ภาษาเคมีนะฮะภาษาเคมีเนี่ย CaO บวก CO2
ให้
เป็น
มาละ
ดูพิมพ์ส่งอีกที
CaCO3
หนังสือมาละ
แคลเซียมคาร์บอเนต
อ่า
เอาป่ะ
แล้วทีนี้มันมี
หนหนังสือมาแล้ว
CaO 56%ในน้ำยาเนี่ยน้ำฟองเนี่ยมันมี CaO 50 56% มี
ให้ดูพิมพ์ส่ง
COT CO2 44%เท่า 100% ทีนี้พอทำปฏิกิริยา
สวยนะ
นะ
ปฏิกิริยากายภาพพอหยอดน้ำยาไปปั๊บเนี่ย ฟองที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่ฟองออกซิเจนนะครับ คือฟองคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 เนื่องจากมันผสมกันอยู่ในตัวกับ CaO ไง พอมันทำปฏิกิริยากายภาพปึ้งไปฟองก็ขึ้นมา ที่ฟองที่ขึ้นมาคือคาร์บอนไดออกไซด์
มี
อืม
CO2
แล้วที่มันไม่ไม่แตกไม่ไม่ไม่
มี
เนี่ยล่ะ
ไม่ไม่ไหลไป
เสียดมนี่แหละ
เดี๋ยวลมอ่ะ
คือลักษณะมันถ้าเป็นพระแท้มัน
เมื่อกี้เห็นปุ๊บก็บอกเสียดม
มาประกอบกับว่ามวลสารปูนอันเนี้ย
ร้ายจริงๆเสียดม
ถ้าเป็นของแท้มันจะมีคุณสมบัติอะไรออกมาให้ฟ้องให้เห็น แล้วก็ลักษณะถ้ามีอายุจะฟองค้างใหญ่ใหญ่ใหญ่แล้วมีอายุยืนนาน
เดิมพับพับมือทองผมไปไหนวะ
แต่ถ้าเป็นพระใหม่นะครับ
เออ ลองหยอดตรงนี้
เอาเดี๋ยวเอาผมกู้เดี๋ยวผม
ก่อนอื่นเราดูว่าทางทางผิวพระทางธรรมชาติวิทยาเนี่ย
ลองลองหยอดตรงนี้
ผิวพระเนี่ยถ้าพระแท้นะครับ ถามดีเลยครับ เวลาเราส่องเราส่องแนวระนาบนะฮะท่านนิวัฒน์เนี่ยส่องแนวระนาบเนี่ยพื้นผิวในซุ้มเนี่ยจะเป็นหลุมบ่อเหมือนผิวดวงจันทร์เพราะเกิดการยุบตัวบ่งบอกมีอายุไงครับ ถ้าพระใหม่จะเรียบ
ผมผมเคยเอากล้องสามมิติไปถ่ายดูนะ
ใน พื้นที่ในซุ้มอะฮะพระใหม่จะเรียบ
ชัดเจนเลย
แล้วก็ประกอบอย่างนี้อีกท่าน ซอกซุ้มเนี่ย ซอกซุ้มในซอกซุ้มวงในอ่ะ ซอกซุ้มในเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นพระใหม่จะตั้งฉาก พระใหม่เนี่ยนะฮะ ในซุ้มเนี่ย วงในอ่ะ ข้างนอกจะ slope ซอกซอกซุ้มนี่ฮะ ซอกซุ้มในเนี้ย ถ้าเป็นพระเก่าเนี่ยจะมีม้วนเข้าเหมือนขนมจีน
อืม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 
หดตัวไง
ที่ใดที่หนึ่งหดตัวแล้วยุบยุบตัว
หดเข้ามา
ยุบตัวแล้วก็หมุนเข้า แต่ถ้าพระใหม่มันจะเรียบแล้วก็ เส้นในเนี่ยเส้นวงภายในเนี่ยตั้งฉากถ้าพระใหม่ แต่ถ้าพระเก่ามันจะม้วนตัวยุบตัวไงมันมีอายุ
ซุ้มม้วนซุ้มม้วน
อ่าแล้วการยุบตัวเป็นหลุมบ่งหลุมบ่อแล้วก็หลุมบ่อเนี่ยหลุมบ่อที่หลุดไปว่าเศษผงอ่าผงเกสรหรือเศษอาหารก็ดี คุณแต่เทพแกบอกว่าหลุมอะไรนะหลุมเทพ
อันนี้นี่รู้จักดีเขาจำได้
อ่าใครมาตั้งใหม่ผมใครมาตั้งใหม่ผมงงเลยวันนั้นเอ๊ะอ้าวที่เขาเรียกกันบ่อน้ำตา
ลุงเจ อ่ะบอกน้ำตาเศร้าเลย
อืมอืม
บ่อน้ำตา แกบอกว่าอย่าไปตั้งเลยผมตามเศร้า หลุมเทพ
อืม บอกหลุมเทพหลุมเทพ
แล้วทีนี้วิธีการวิธีการดูอีกว่าหลุมน้ำไอ้บ่อน้ำตาที่เขาเรียกกันนี่นะว่าพระแท้หรือพระไม่แท้เรารู้ตรงไหนอีก ที่เป็นบ่อน้ำตาในพื้นพระเนี่ยพื้นในนี่นะฮะถ้าเป็นบ่อที่เศษอาหารยุบหรือผงเกสรว่านเกสรยุบไปหยุดหลุดไปเนี่ย มันจะเป็นหลุมใช่ไหมโดยการเรานิ้วลูบดู
อ่ามันลึก
ถ้าเรานิ้วลูบแล้วไม่คมไม่บาดมือของเก่า เพราะว่าของเก่าร้อยกว่าปีมันจะม้วนตัวเข้า ปากบ่ออะม้วนตัวเข้า แต่ถ้าภาพใหม่ที่เรียนแบบเนี่ยปากจะคม
นี่ไม่ต้องไม่ต้องไปเข้าคอร์สนะวันนี้วันเดียวรู้เรื่องหมด
เราลูบมันจะคม
โอ้ยดูดูคลิปดูคลิปทุกวันเขาเป็นแล้วผมสอนละเอียด
เนี่ย
แกรู้ทำไงเนี่ยตัวจริงมา
เดี๋ยว เดี๋ยวองค์ครูเนี่ย ที่ผมทำคลิปไปน่ะสองชั่วโมง
เนี่ย อุตส่าห์ไปตั้ง
เนี่ยนะ
ผมไม่ตัด
ฉายาแล้ว
วันนี้เนี่ยดูวันเดียวเนี่ยรู้รู้เรื่องหมดแล้วไม่ต้องไปเข้า
เลย
เป็นรูปธรรมครับ
คอร์ส
ผมจะสอนเป็นรูปธรรม แล้วยิ่งพศจสรสผมจะแม่น
เออ เออเออ
ผมจะบอกอีกยุคต้น อิงรัชกาลที่สามยุคกลาง อิงรัชกาลที่สี่ยุคปลายอิงรัชกาลที่สี่ห้า
วันนี้
แล้วในปีไหนปีไหนปีไหน
วันนี้ได้ดูในในในจอด้วย
พอดีพอดีท่านนิวัฒน์แกดูทำดูมาแล้วแกมีพื้นฟังฟังมาแล้ว
ว่าฟังมา ฟังหลายหลายหลายคลิปมา
แล้วแล้วผมมาทราบตรงที่ว่าอาจารย์มาเป็นบอกท่านนิวัฒน์ไลน์มาให้
ใช่ผมเป็นคนบอกให้นัดมา ผมอยากจะได้หนังสือ จริงๆแล้วอยากจะได้หนังสือ
ซิงเซียนครับ
สิง
เซียนใหม่
เซียนซิง
เซียนไหน
เซียน
สิงเซียนเนี่ยอ๋อสิงเซียน
ซิงเซียน
ซิงเซียน
สิ สินเสียงเยอะเป้า
เซียนซิงเลยซิงเซียน
ซิง ซิงคือใหม่เซียน
ผมก็เลยมีเกียรติไปด้วยได้มาได้มาเห็นไหมบางครั้งเนี่ยได้มาได้มารู้จัก ซึ่ง
อันนี้ทำไมกระจายเยอะอะแต่มันเป็นอันนี้เหมือนกัน
อยู่ที่ผงเกสรนะที่ที่ที่มวลสารเนี่ย
มัน มันขึ้นฟองขึ้นฟอง
แล้วมันวิ่งวิ่ง
มวลสารที่ขึ้นแต่ผ้านี่แท้แน่ๆพอเห็นปั๊บเนี่ยแล้วแต่การกระจายของมวลสารของปูน
พระเนี่ยผมว่ายุคกลางด้วย
ความโปร่ง ความโปร่ง แล้วยุคกลางอย่างที่อาจารย์มาเป็นพูดอะยุคกลางจะกระจายมากหน่อย
อืม
แก่แก่ปูน ยุคกลางเนี่ยจะกระจายมาก
แล้วยุคปลายยุคปลายอ่ะ
ยุคปลายจะกระจายน้อยเพราะว่าหลวงวิจารณ์เอาเนื้อปูนเขาจะโปร่ง เมื่อโปร่งมันจะขึ้นขึ้นขึ้นแล้วฟู่ใหญ่ตรงนั้นมันไม่ขยาย แต่ถ้าประเภทยุคกลางเนี่ยเนื้อจะแก่ปูนมันก็มันแน่นปูนไปมันก็จะขยายออก หลวงศิษย์ก็เหมือนกันก็แก่ปูนแต่หลวงศิษย์จะเก่าขึ้นไปอีกนิดนึงเนี่ย และยิ่งประวัติหลวงศิษย์หลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์เนี่ยและหลวงวิจิตรเนี่ย ผมก็ไปเจออยู่ที่เล่าให้ฟังแล้วที่หอแห่งชาติท่านสิ้นรศหนึ่งหนึ่งห้าเสียชีวิตในสองรศหนึ่งหนึ่งห้าหรือพศสองสี่สามเก้า ทีนี้มันจะมาค้านในบันทึกปู่คำเลยล่ะ ที่เขียนกันเนี่ยสองสี่สามที่เถียงกันไปเถียงมา
อันนี้องค์นี้อาจารย์ขึ้นคออยู่ไม่ใช่เหรอ
นี่นี่ นี่นี่อาจารย์ลุงบำเพ็ญต้องแบบนี้
ใช่
แบนอะไรครับ
นี่
เอ๊ะอืม
เนี่ยเสน่ห์พระสายวังมันต้องแบบนี้ถึงจะ
มีองค์ลุงเพนองค์ลุงเพน
ผมเล่นพระแบบนี้
เอาแผ่นดินใช่ไหมฮะ
เพราะว่ามีสัญลักษณ์เอกลักษณ์แล้วก็
เนี่ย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 อย่างเงี้ย
มันผ่านการตรวจสอบของช่างหลวง ถ้าถ้าถ้าหากช่างเขา
เวลา เวลาตอน
บอกเก๊เขาจะมาประดับเหรอแค่นี้จบ
ตอนที่ผมบรรยาย
แล้วนี่ไม่ใช่ประดับธรรมดานะเนี่ยเพชรใส่ด้วยเห็นเปล่า
ผมบรรยายนะพระสมเด็จ
อาจารย์อันนี้วันนี้แฝงองค์นี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวเนี่ย
ผมบรรยายพระสมเด็จนะ
โอ้โหเฮ้ย
ผมจะบอกว่าให้คุณพิมพ์ให้คุณแขวนสามองค์ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เจดี พิมพ์เส้นได้
ใหญ่ได้ดี
ใหญ่ได้ดี แล้วมาอีกวันหนึ่งผมแขวนองค์นี้องค์เดียวเนี่ยเหมือนกันเนี่ยแขวนองค์เดียว พิมพ์เส้นได้ เขามาถามอ้าวอาจารย์เนี่ยบอกว่าพิมพ์สามองค์ใหญ่ได้ดีแล้วไม่วันนี้แขวนองค์เดียวพิมพ์ได้ ก็ได้หมดไงได้ใหญ่ได้ดีได้หมดได้หมด
แล้วแล้วก็ อันเนี้ยเส้นได้ด้วย
แล้วเป็นเส้นได้
ไปเส้นใครก็ได้
ใช่อีกเออคุณไทเทมเติมเติมเติมถูกต้อง เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยแกแขวนเนี่ยสวยไหม
เฮ้ย
ทีนี้เส้นได้นะอาจารย์มาเป็นอ้าวทีนี้เจ้าของพระตอบที่ว่าเส้นได้วัดไหน เติมเติมเติมความรู้นะ
วัดระฆังครับ วัดระฆังครับ
เอ้าวัดระฆังที่ตามวงการเขาบอกมีห้าพิมพ์เอง มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เจดีพิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์ฐานแซมพิมพ์ปกโพ เส้นได้ไม่มีอะ
เส้นได้อยู่บางขุนพรหมฮะเนี่ย
อ๋อ
ทีนี้บางขุนพรหมมันจะมีเพิ่มอีกห้าพิมพ์ มีเส้นได้สังคติฐานคู่ปกคู่เสียนบาทและสายญาติอีกห้าพิมพ์เป็นสิบพิมพ์อ้าวแล้วนี้วัดที่สองที่สามด้วยซ้ำแต่ทำไมมีพิมพ์มากกว่าวัดระฆังซึ่งเป็นต้นแบบล่ะเออแล้วระฆังแค่ห้าพิมพ์เอง แต่ทำไมวังพรมยังสิบพิมพ์อะทีนี้ก็ทำให้เขวอีก จริง ๆ แล้ววัดระฆังเป็นต้นแบบมีทุกพิมพ์ครับ ที่ผมศึกษามาแล้วมีสามร้อยแปดสิบสี่พิมพ์ร่วมสี่ร้อยพิมพ์
วัดระฆังมีเป็นพันพิมพ์
ทีนี้พันพิมพ์เนี่ยไม่รวมวังหน้ารวมอะไรต่างๆ แต่ที่หลักๆแล้วนะฮะของวัดระฆังมีสามร้อยกว่าพิมพ์ร่วมสี่ร้อยพิมพ์
เอาชัด
แล้วเหลือสองร้อยสี่สิบเก้าแล้วมาเหลือร้อยหกสิบสี่จากร้อยหกสี่แยกเป็นสองส่วนเป็นแปดสิบเอ็ดกับแปดสิบสามแปดสิบเอ็ด
ๆอ่ะพอละพอละนี่
เป็นนิยมและไม่นิยม แต่แปดสิบสามคือนอกพิมพ์
ชัดละชัดละชัดละ
เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วทีนี้แกบอกแกแขวนเส้นได้ เส้นได้ เส้นได้วัดระฆัง
สร้อยยืด
สรุปสรุปเจ้าของพระบอกเส้นได้ที่ไหน
นี่ปู่โต นี่ปู่โต
ร้อยอะ
วัดระฆังครับ
ฮะ
ทำไม
วัดระฆังครับ
สร้อยไอ้ไอ้เม็ดเม็ดอะ
ก็ที่ผมบอกแล้ว
อันนี้
ยืด
ว่าระฆังมีแค่ห้าพิมพ์เอง
มันมีเปลี่ยน
อันนี้สัง
ไม่มี
ใช้เอง
กระจาย
ไม่มีไม่มีเส้น
อันนั้นอัน
อ๋อ
ไม่มี
นั้นอันนั้นมันส่วนที่
ไอ้ไอ้ไอ้เหล็กไหลอะเหรอ
สังกระจาย
เออ
ส่วนที่เขาพิมพ์ลง
ไอ้ไอ้ของเอาไป
นี่แกเก่งไหม
ไม่เอา
ส่วนที่เขาพิมพ์ลงแต่เนื้อจริงเนี่ย
แก ถ้ามีความรู้จริงเขาจะแข็งเพราะว่าก็ทำไมวัดระฆังจะไม่มีวัดระฆัง
ที่หายไปวิ่งไปโน่น
อืมวิ่งไปใคร
เส้นได้ก็มีพิมพ์
ใช่มี อันนี้เส้นได้เนื้อ
แต่ทีนี้ ทีนี้เรามาดูกันตรงนี้อีกครับ
คุณเมียคุณ
อ่า
ผู้หญิงเป็นเมียกับที่ชักไอ้แดงชักว่า
เราดูเนื้อมวลสารอีกเนื้อมวลสารวัดระฆังหนึ่งนุ่ม เนื้อวัดพังพรมหนึ่งแข็งแต่ผมดูตรงนี้นะ
ผู้หญิงเป็นเป็นพี่เป็นน้องไอ้เขาเมียมัน
ถ้าให้ดีนะเดี๋ยวผม
ไม่รู้ไม่รู้ วันนี้ไปรดน้ำไม่ทันเดี๋ยว
ครับลองลองลอง
ผมอยาก
ไปงานสวดนะ
แกะมาดูได้ไหม
เออ
เดี๋ยวงานเผาไม่รู้
แต่เรียบเรียบ
อ๋อได้
เรื่อง
ถาวรไปแล้วใช่ไหม
ครับได้ได้ได้ไม่ไม่
ว่าบางครั้งส่งมาให้ดูในมือถือเนี่ยบางทีผมตอบผิดได้เหมือนกัน เนี่ยสายวางหน้าเห็นไหมดูดูดูผิวเลย
เปียก สวยไหม
นี่วางหน้าชัดเจนเลย
หึ
สวยไหม
หัวโตอยู่ใต้ฐานไม่ใช่เหรอ
เออ
ใช่ขัวโตใต้ฐานใช่
เออ
โอ้พ่อปู่โตปลุกเสกโคโตสองสี่ศูนย์หนึ่งเนี่ย
ขัวโต
พระธาตุพนมจำลองทั้งนั้นเลย
สองสี่ศูนย์หนึ่ง
เนี่ยดูเนื้อสวยไหม
แล้วมียุคเวลาสมเด็จมีลูกปัด เห็นไหมมีลูกปัดเม็ดแล้วพื้นเขียวเขียวเม็ดเขียวเขียวเขียวนี่นี่ไม่ได้พูดถึงอ่าอะไรนะอะไรเรืองแสงนะ ไม่เรืองแสงก็มีเนื้อเขียวๆแล้วก็มาเรืองแสงอีก
นี่เก่าแท้ครับ
หลวงปู่ทวด
เก่าแท้เนื้อดินเผา
ลำบากไหมฮะ
นะ
นี่เจ้าน้ำเงินนะอาจารย์
เก่าแท้
ลำบาก
นะ
เจ้าน้ำเงินใช่ไหม
ที่ผมผมอยากดูข้างดูหลังแล้วผมจะสรุปให้
เจ้าเจ้าน้ำเงินนะ เจ้าน้ำเงิน
เจ้าน้ำเงิน
เจ้าน้ำเงินเนี่ย
นี่
เป็นคุณค่าที่หายากเจ้าน้ำเงินที่ว่าในสร้างพระเนื้อเมฆสิทธิ์ก็มีเจ้าน้ำเงิน แล้วพระสมเด็จ พวกเจ้าน้ำเงินแล้วทักสร้างในพระกิ่ง กิ่งปวเรศเนี่ยมีเจ้าน้ำเงิน
นี่เป็นไง หลวงพ่อเงินเป็นไง
เจ้าน้ำเงิน
เจ้าน้ำเงินใช่
นี่ต้นฉบับหลวงพ่อเงินครับ สร้างตอนนั้นไอ้หลวงพ่อเงินอายุห้าสิบเนี่ย
นะ
อันนี้อันนี้เนื้ออะไรอาจารย์
เนื้ออะไรนะ
เนื้อเนื้อสำริด
ผสมทองว่า
เนี่ยพวกนี้เป็นเนื้อสำริดจะมีทองผสม
มีทองผสมว่าขึ้นที่จมูก
เนี่ยเนื้อสำริด
เนี่ย
แล้วและอย่างที่ผมบอกกันแหละ ทีนี้เนี่ยหลวงพ่อเงินเนี่ยหุ่นที่เอามาเนี่ย ส่วนใหญ่ที่พระเกจิเขาจะต้องเอารูปหุ่นเขาลอยองค์สร้างลอยองค์เนี่ยหุ่นของพระเกจินั้นๆใช่ไหมครับทีนี้หลวงพ่อเงินเนี่ย ถามว่าอ้าวถ้าสองสี่ศูนย์หนึ่งหลวงพ่อเงินก็ก็มีอายุแล้วอ่ะหลวงพ่อเงินเกิดสองสามสองสามห้าหนึ่งสองสามห้าหนึ่งตอนนี้หลวงพ่อเงินก็ประมาณห้าสิบแล้วอ่ะ
ห้าสิบอายุห้าสิบพอดี
อ่าห้าสิบ
อายุห้าสิบ
ห้าสิบแต่นี้แล้วทีนี้พอ พอมารู้เข้าว่าหลวงพ่อเงินมีของนานาดูนี่กะเนื้อดินเนี่ย แต่เราก็ต้องเข้าใจอย่างนี้นะอาจารย์มันเป็น
อืม
เราก็ต้องใจว่าก็คือองค์หลวงพ่อเงินน่ะเพราะท่านทันไง
ครับ
ท่านทันที่ท่านสร้างมาแล้วก็มองอย่างนี้ก็ได้
ไม่ต้องดูแล้ว
แต่ถ้าการไปเห็นของนาดูนเนี่ยเราก็ดูลังนาดูนลักษณะเหมือนกันเลยพิมพ์อย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นเนื้อดิน แต่องค์ใหญ่ๆนั่นๆอยู่ขนาดมือผมเนี่ยขนาดเนี้ยมีออกไหมฮะมันบากไม่ต้องเนาะ
นี่หลวงปู่ทวด
ไม่ต้องดูแล้ว
เจ้าน้ำเงิน
แล้วให้สวกิติศักดิ์เห็นยังเนี่ยหลวงพ่อเงินเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้
นี่เจ้าเจ้าน้ำเงินเจ้าน้ำเงิน
มี มือมียันนะอยู่ด้วยใช่ไหมยันนะเนี่ย
ไหน
ยันนะที่ละที่ไหลนี่ละที่แขน
ใช่ใช่
สวกิติศักดิ์
ยันนะ
มีฮะมีฮะมี
เห็นรุ่นนี้เนี่ย
อ่าเนี่ยนี่มียันนะที่
โดนคดีอยู่นี่
เนี่ยเนื้อเนื้อพวกเนี้ยดูแล้วที่ที่ท่านนิวัฒน์บอกอ่ะบางทีมีพวกเจ้าน้ำเงินอยู่ด้วยเนี่ย
โดนคดีอยู่
เนื้อนี่ทำยากนะครับ
เนี่ยเจ้าน้ำเงินผสมเนี่ยเจ้าน้ำเงิน ที่ออกสีสีเป็นปีกแมงทับอะไรพวกเนี้ย
สวยนะครับเนี่ยเจ็ดสีเขาเรียกว่า
สวยฮะ
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าแร่นอไรต์
โนไร
ภาษาทั่วไปชาวบ้านเขาเรียกว่าแร่สีนกยูง
อืม สวย ที่พอพูดถึงแร่แร่นี่ฮะ ที่ว่าเวลาแร่ในแร่ในในพระสมเด็จเนี่ยบางทีมีแร่แร่ที่ว่าแม่เหล็กดูดติดเคยเคยเคยฟังใช่ไหมพระสมเด็จบางองค์แม่เหล็กดูดติดแม่เหล็กดูดติดบางองค์จะเห็นเป็นสนิมขลุมสนิมเป็นจุบหย่อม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 ขึ้นมาเลยหย่อมหย่อมขึ้นมาเนี่ย จริงๆอ่ะแร่เนี่ยบางทีใจอ่ะก็บอกว่าเหล็กไหลไฟดำเหล็กไหลไฟดำบางครั้งไม่ใช่นะครับ เป็นเหล็กน้ำพีก็มี แล้วก็เราต้องเข้าใจแบบที่ท่านนิวัฒน์พูดเนี่ย โลหะนี่นะครับ จริง ๆ แร่หลักเขาคือไพไรต์ P Y R R R I T E ไพไรต์แล้วแยกมาเป็นเฮอร์มาไทต์และแมกนีไทต์ทีนี้ถ้าแมกนีไทต์เนี่ย พอเจอกับแม่เหล็กปั๊บปึ้งปึ้งเลย ดูดแรงมาก แต่พอเริ่มเสถียรปั๊บเริ่มไม่ค่อยหือไม่อือแล้วจะเป็นแมกนีไทต์ละเนี่ยมันมีที่มาของแร่โลหะ
นี่พระศรีวลีนะเนี่ย
เป็นไง
อาจารย์วันนี้เราเข้าคอร์สตั้งสามชั่วโมงเลยนะเนี่ย
หน้าดีเนี่ย
แล้วยังไม่ลงทะเบียนเลยนะ
ตอนนี้ ผมเปิดประเด็นให้แกแล้วนะ
เออยังไม่ลง
นี่เส้นได้ของแกวงเนี้ยที่ไหน
นี่นี่นี่อ่า
เนี่ย ผมจะบอกให้ตะกี้ดูหน้าเดียวเวลาบางครั้งผมไม่แน่ใจผมขอดูข้างดูหลัง นี่ของบางขุนพรหมนะครับ
มาคุณผม
ถ้ามือถ้าอยู่มือเซียนเป็นล้านนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยฮะ
นี่ไม่ใช่วัดระฆังนะครับ ถ้าวัดระฆังหลักพันแทนที่ศักดิ์ศรีวัดระฆังเหนือกว่า
โอ้นี่บาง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 เจี๊ยบเลย
แต่ด้วยความนิยมเนี่ยฮะ ความนิยมวงการเนี่ย บางเพราะว่าบางขุนพรหมบางด้วย
นี่นี่เป็นล้านอยู่เนี่ย
เป็นล้าน
ครับ
แล้วทำไมไม่มีคาบกูครับ
ผมเปิดไว้เจ็ดล้าน
เหรอ
ทำไมไม่มี
มีฮะมี
อยู่ในเว็บอะ
คาบอ๋อมี
เนอะเนอะอยู่
โอ้นี่เจ็ดล้านเหรอ
ครับ
เนี่ยเหรอ
ไว้ดีต้องเอาถอดมามีเนอะเนอะอยู่
เอ๊ะหยิบไปอย่างนั้นมาไม่ใช่เหรอ
ก็ผมถึงขอดูไงถ้า
แล้วมีคนสนไหมเนี่ย
หยิบเลย
ผมตอบไปอย่างงี้มัน
แล้วมีคนสนไหมเนี่ย
มันกำกึ่งแล้วพอเห็นองค์พระบางๆนี่ชัดเลย
ผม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 ออกไอ้ของไอ้เอ่อของ
ใช่
ถ้าบางขุนพรหมจะบาง
เอดีสแกน
เหรอแล้วมีคนสนไหม
เอ๊ะหมายถึงบางนี่หมาย
มีคน
ก็เขาก็ดูผ่านไม่รู้ใครยังไม่ยังไม่ได้เปิด
ถึงว่าบางพิมพ์นะของบางขุนพรหมแต่ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ
เดี๋ยวตกท่าน
ดูนะฮะ
รีบ
เดี๋ยวไปตก
บางขุนพรหมจะหนา
รีบหยิบเดี๋ยวตก
เจ็ดล้าน
ไหนเขาบอกว่ามี
รีบหยิบกลับไป
ดูเนื้อ
แต่
ดู
หน่อยนะ
ของบางขุนพรหมเส้นได้
บอก
เอ้ยเท่าแก
ละระฆัง
องค์นี้
ระฆังฝากกุบางขุนพรหมมี
คือคำว่าวัดระฆังฝากกุบางพรหมก็มี
มาดูใกล้ๆอย่าหยิบ
เรียกสองคลอง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรา
เจ็ด
สองคลอง
ต้องดู อ่านี่ผมถามงี้ดี
นี่นี่
ผมจะให้ความรู้ตรงนี้อีกว่า อย่างไหนเรียกสองคอง
นี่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 
อันนี้เป็นหินอ่อนนะฮะ
อย่างไหนเรียก อ่า อย่างเรียกสองคองอันหรืออย่างไหนเรียกกู่เก่ากู่ใหม่
คุณไตรเทพ
ครับ
นี่กรณีบางขุนพรหมนะ
องค์นี้อยู่ในคลิป
นี้
ของอาจารย์เนี่ย เลขเจ็ดครับ
ครับ
เลขเจ็ด
เนี่ย แล้วดูการยุบตัวแล้วมีคราบมีคราบคราบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำไว้สองชั่วสองชั่วโมงยังไม่จบ
เนี่ย เนี่ยคราบคราบคราบขี้กูมีด้วยคราบ
ไม่ไม่ใช่เจ็ดบาทไม่ใช่เจ็ดบาท
เจ็ดเจ็ดเจ็ดครับ
ขี้กู
นี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหามาชน
คราบ คาบขี้กูเกาะข้างๆ
เดี๋ยวผมจะหาแปดล้านมาชน
แล้วก็ยิ่งหันหลังมีคาบขี้กูอยู่ในซอกคาบขี้กูอยู่ข้างๆถ้าองค์นี้ถ้าดูผ่านๆเขาดูเป็นเป็นวัดระฆังได้เพราะมีเส้นแตกลายงาเป็นสาย
ถ้าเจ็ดล้านนะ เดี๋ยวผมหาแปดล้านมา หาแถวแถวนี้ก็มีแปดล้านอ่ะ
แต่ว่าความ
อันนี้เนื้อหินอ่อน
แต่ผมชอบ
ฮะ ความหมายเนี่ย
ผมชอบอันเนี้ย เนื้อโลหะ
บางโดยเฉพาะพิมพ์เส้นได้เนี่ยถ้า
นะ
เนื้อโลหะ
บางๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นบางขุนพรหม
อ๋อเนื้ออะไร
โลหะทำยากปลอมยาก
แต่ถ้าพิมพ์ใหญ่นะฮะวัดระฆัง
เออ
เทคนิคปลอมแทบไม่ได้เลย
นะเออบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะจะหนา
ครับ
วิธีการถ้าเรางงๆว่าเอ๊ะทำไมพิมพ์ใหญ่นี่
ไอสารกับสัตว์เนี่ยทำยาก
ทำยากครับ
ของวัดระฆังหรือบางขุนพรหมนะเราดูข้าง
อันเนี้ยแล้วอยากแบบ
ถ้าข้างทำหนาๆมาคือบางขุนพรหม
พุทธซ้อนที่เป็นโลหะยิ่งเจ๋งใหญ่
อันนี้บาง
เออ
นี่บางนี่แต่ถ้านี่นี่พิมพ์เส้นได้ไง
ครับ
ถ้าเส้นได้ของวัดระฆังจะเนื้อหนึกนุ่มนี่เนื้อจะหนึกนุ่มนี่นี่แล้วมีคราบขี้กูอยู่
บอกเนี่ย เอาไว้มา
โอ้โห นี่
ข้างๆลองดู
เอาถึงบ้านเลยใครไม่เอากูเอาเส้น
นี่ นี่นี่เลยนี่
ทีนี้บางคนเขาบอกว่าคราบขี้กูเนี่ย
ได้
บางคนพอบอกว่านี่บางขุนพรหมอ้าวบางขุนพรหมต้องมีคราบขี้กูสิทำไมไม่มีคราบขี้กู
ครับ
ใช่ไหมฮะเคยฟังตรงนี้ใช่ไหมแต่เราต้องเข้าใจกันว่าที่ผมพูดเมื่อตอนช่วงเช้า บางขุนพรหมขึ้นมาตั้งแต่ปีสองสี่สองห้าถามว่าสองสี่สองห้าคราบขี้กูก่อยังยังไม่ก่อเพราะว่าเข้าใช่ครับ
ยังยังไม่น้ำท่วม
เพราะเข้าบรรจุสองสี่หนึ่งสามแต่สิบสองปีต่อมาเนี่ยยังไม่ได้ก่อครับ ออกได้มาแล้ว
อาจจะตกอาจจะตก
ไม่มีคราบขี้กู
พระตก
ตกอยู่บนบนไงอยู่บนบน
พระตก
อ่าเห็นไหมดูคราบดูคราบให้ดีๆ ข้างๆซุ้มมันจะมีคราบขี้กูอยู่ สวยนะองค์เนี้ยเขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นแขนกลมเกตเกตยาว
ององค์นี้เท่าไหร่เนี่ยกี่แสนเนี่ย
เฮ้ย
เจ็ดล้าน
เจ็ดเจ็ดล้านเหรออ๋อ
เนี่ยคราบเนี่ยเห็นไหมข้างๆแล้วคราบเรื่อยๆเนี่ยทีนี้ความหมายที่ว่าวงการเซียนเขาเรียกอิงเซียนหน่อย
ผมมีอยู่ยี่สิบองค์อะ
มีกูเก่ากูใหม่คำว่าการเรียกกูเก่ากูใหม่เนี่ยกูเก่า
อันนี้กูอันนี้กูเก่า
เล็ก
กูใหม่นี่นะฮะ
อันนี้กูเก่า
กูเก่า
อ่าเนี่ยนี่วิธีการเรียกกูเก่ากูใหม่เนี่ยฮะ
พระตกพระตก
บอก
วงวงถ้าเรียกแบบสองอย่าง
เขาบอก เขาบอกเขาไม่เล่นกันเขาบอก
กรณีเรียกแบบทางการเรียกกับ
เส้นได้
เรียกแบบ
วันละครั้งก็ไม่เล่นกันนะ
ทางสากลเรียกองค์การเรียก
เขาบอกใครไม่เล่นผมเล่นผมเก็บ
ถ้าเรียกแบบทางการเรียกก็คือว่า
ผมเอา
ถ้าพระเปิดกูมาในวันสองปีสองห้าร้อยอ่ะที่ประทับประพาสเป็นประธานพิธีเปิดเนี่ย
แล้วกูใหม่
จะได้ขึ้นมาตอนนั้นเขาเรียกพระกูใหม่ แต่ถ้าขึ้นมาก่อนเรียกพระกูเก่า แต่ถ้าวงการเรียกถ้าเซียนเขามองเนี่ยอันไหนกูเก่าหมายถึงว่าคาบที่กูเลื่อเลื่อเขาเรียกกูเก่า
ครับ
แต่ถ้าคาบที่กูหนาๆก็เรียกกูใหม่
อ๋อ กลุ่มใหม่
อ่าอันนี้กรณีสองคลองอีกพระสองคลองดูยังไง
ครับ
คนยังเรียกผิดอีกเยอะ บางครั้งแม่แล้วก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าแม่พิมพ์ที่มากดเนื้อมวลสารของบางขุนพรหมเนี่ยเขาเอาแม่พิมพ์ที่จากวัดระฆังที่ยังไม่แตกหักชำรุดมากดเนื้อบางขุนพรหมด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
แล้วเนื้อบางขุนพรหมเป็นเนื้อเดียวเนื้อขาวอมเหลืองมีเนื้อเดียวที่สร้าง 84,000 องค์ แต่มีแม่พิมพ์จากวัดระฆังที่ยังไม่แตกหักชำรุดเนี่ยมากดเนื้อ เราต้องเข้าใจก่อนว่ามีแล้วส่วนหนึ่งมาจากวัดระฆังส่วนหนึ่งสร้างขึ้นมากรมช่างสิบหมู่ช่างสร้างสร้างแม่พิมพ์ขึ้นมานะครับ สร้างแม่พิมพ์ขึ้นมากด แล้ววิธีดูสองคลองดูยังไง ถ้าพระตอนที่เอาบรรจุกูเนี่ยปู่โตเนี่ยท่านก็มีออกวัดระฆังเนี่ยมาฝากกูด้วยให้ครบแปดหมื่นสี่พันองค์ ที่เอามาจากวัดระฆังที่เป็นพิมพ์ทรงมาแล้ว แล้วเป็นเนื้อหามวลสารวัดระฆัง แล้วมาลงกูบางขุนพรหมพอได้ขึ้นมาจะมีข้าวกูเกาะ แต่เราดูเนื้อแล้วเป็นของวัดระฆัง
ครับ
วัดระฆังอย่างนี้เรียกว่าสองคลอง แต่ในกรณีที่เอาแม่พิมพ์วัดระฆังมากดเนื้อบางขุนพรหมได้ขึ้นมาอย่างนี้ไม่เรียกสองคลองเรียกว่าระฆังวัดบางขุนพรหม เข้าใจผมพูดไหม
อะอย่างชัยโยครับชัยโยที่เขาบอกสองของเหมือนกัน
อ่าชัยโยเขาไม่เรียกไม่เรียกสองคลองเขาเรียก
ที่มาฝากกูบางขุนพรหม
เขาเรียกเกตชัยโยฝากกุ
อ่าฝากกูอ๋อ
อ่าเขาเรียกเกตชัยโยฝากกุนี่อ่า
อ๋อ
เอาเอา
วิธีการเรียกของเขา
อาจารย์ครับ
ครับผม
เดี๋ยวคุณสิริทัศน์จะมีธุระตอนเย็น
อ๋อฮะ
นะโอ้โหนี่อาจเนี่ยใช้เวลาอาจารย์มาสามชั่วโมง
เดี๋ยว
ได้ความรู้เยอะครับ
กว่า
ขอบคุณมาก
โอ้โหนี่ได้ได้ความรู้กันเยอะแยะมาก
ดียินดีครับดีใจด้วยครับ
เนี่ย
ขอบคุณมาก
ก็ขอขอบคุณขอบคุณอย่างมากเลย
อาจารย์เอ่อถ้าไม่ถ้ามีเวลาพรุ่งนี้เรียนเชิญนะครับ
มีมีติดต่อเดี๋ยวผมถามท่านท่าน
เอ่อเบอร์ของผมเนี่ยอาจารย์
ผม
จำได้ศูนย์แปดหก
เดี๋ยวผม
ศูนย์เจ็ด
นะครับ
แล้วเก้าห้าตัวครับ
เดี๋ยวนี้เพราะผมประทานโทษนิดนึงตอนหลังๆนี่นะเวลามีเบอร์โทรศัพท์เข้าเนี่ย ถ้าไม่มีชื่อเมมนะไม่รับ
ศูนย์แปดหก
แม่บ้านไม่เบิ้ลโดน ผมไม่ไหวพอเห็น ผมผมก็เห็นใจบางทีไม่รู้ไม่ทราบลูกศิษย์หรือคนรู้จักอยากโทรหาบางทีซ้ำๆผมก็ไม่กล้ารับ
ปิดเลย
กดทิ้งก่อน
ไม่รับ
อ่า
ศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ดนะครับ
ไม่รับ ผมก็ไม่รับ
ท่านก็ไม่รับแต่ของท่านมีสองเครื่องไม่ไรของท่านอ่ะ
แล้วเก้าห้าตัวครับ
แล้วนั้นโทษเดี๋ยว
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหกนะครับ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดนะฮะ
แล้วเก้าห้าตัวเก้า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 
หนึ่งสองสามสี่ห้าโทษนะฮะ ผมทวนนะฮะศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ดเก้า